ชแวบแนะนำเหรียญหลวงปู่สวงที่สร้างใหม่ทีครับ นะหลวงปู่สวงที่สร้างใหม่มันก็มีหลายรุ่นนะฮะนะมีหลายรุ่นที่เขา นะที่เขาสร้างกันนะฮะแต่ว่า จะให้แนะนำเนี่ย เดี๋ยวผมต้องต้องไปไปไปดูก่อนนะครับว่านะรุ่นไหนที่น่าจะแนะนำนะครับเดี๋ยวขอขอไปดูก่อนเพราะตอนเนี้ยผมยังนะไม่ก็ได้ค่อยได้พูดถึงหลวงปู่สวงมากนักเพราะอะไรฮะเพราะรุ่นใหม่ๆเนี่ยเอาเข้าจริงๆเนี่ยรุ่นใหม่ๆนะครับก็คล้ายๆกับหลวงปู่หมุนนั่นแหละก็คือไม่ได้ไม่ได้ทันหลวงปู่สวงปลุกเสกนะครับเป็นรุ่นใหม่ๆที่สร้างสร้างขึ้นมานะที่หลังนะครับแล้วก็มีสร้าง สร้างตรงวัดบ้างไม่ตรงวัดบ้างนะครับนะมีหลายๆที่เขาก็เอาไปสร้างเนี่ย เราก็ยังไม่ได้ไปนะไประบุ รุ่นไหนอะไรยังไงที่จะนำมาพูดนะฮะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็ไม่ได้ข้อมูลตรงนั้นจริงๆเนี่ยพระเครื่องรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับ บางทีมันพูดยากนะฮะการสร้างพระแล้วเราเอามาพูดในรายการเนี่ย นะมันพูดยากจริงๆเพราะบางทีเนี่ยเราไปพูดโดยที่เขาเขาเป็นคนสร้างเนี่ยนะฮะเขาเป็นคนสร้างแล้วเขาไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเรามาเนี่ยแล้วเราไปพูดถึงวัตถุมงคลของเขาแล้วเกิดพูดอะไรผิดพลาดไปเนี่ย เราจะโดนเขาต่อว่าด้วยนะครับ นะฮะเขาเรียกว่าเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลองนั่งเอากระดูกมาแฝนคอ นะเพราะจริงๆเนี่ยถ้าเราจะพูดนะวัตถุมงคลใหม่ๆถ้าวัตถุมงคลเก่าไม่เป็นไรฮะ วัตถุมงคลเก่าเนี่ยไม่เป็นไรเราสามารถจะพูดได้เลยนะครับเพราะว่ามันผ่านมานานแล้วถ้าเป็นวัตถุมงคลใหม่ๆเนี่ยเราไปพูดนะไปพูดของเขาเพราะวัตถุมงคลใหม่นะครับ นะ ส่วนใหญ่เนี่ยเอาพูดกันตรงๆแล้วครับนะส่วนใหญ่เนี่ยวัดไม่ได้จัดสร้างเองฮะ นะวัดไม่ได้จัดสร้างเองส่วนใหญ่เป็นนะเป็นผู้ขออนุญาตจัดสร้างทั้งสิ้นเลยนะครับ นะเป็นนักสร้างทำทั้งนั้นเลย นั้นเนี่ยเวลาที่เราจะเอารุ่นใหม่พระรุ่นใหม่ๆมาพูดในรายการเนี่ย เราต้องได้ได้การพูดคุยประสานงานจากคนสร้างก่อนหรือคนสร้างนะคนสร้างนะครับ พอจะรู้จักกันหรืออะไรอย่างเนี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นท่านอื่นเนี่ย ซึ่งเราไม่ไม่รู้จักแล้วอยู่ๆเราไปเอาวัตถุมงคลเขามาลงนะมาพูดถึงนะพวกพอพูดอะไรพูดอะไรดีไม่เป็นปัญหานะฮะแต่พูดอะไรผิดพลาดไปเนี่ยเขาจะเขาจะเข้ามาด่าทันทีเข้ามาว่าทันทีเอาเอาวัตถุมงคลของผมไปคุยทำไมคุยอย่างงู้นคุยอย่างนี้มันเสียหายนะอะไรแบบนี้มันมีนะครับมันเคยมีไม่ใช่ไม่เคยนั้นเนี่ยวัตถุมงคลสร้างใหม่นะฮะ ผมบอกตรงๆนะครับเราเนี่ยเราอยากจะนำเสนอแต่ว่าถ้า นะถ้ารุ่นไหนที่เราไม่ได้รู้จักนักสร้างไม่รู้จักเขาเนี่ยเราจะมาอยู่ๆจะไปเอาวัตถุมงคลของเขามาพูดมันก็ลำบากเหมือนกันนะฮะ ลำบากเหมือนกันเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยวัตถุมงคลสร้างใหม่มีเจ้าของทั้งหมดนะ มีเจ้าของทั้งหมดมันไม่ใช่เป็นวัดถ้าเป็นวัดเนี่ยเราสามารถจะเอาของวัดมาพูดได้เลยวัดนี้สร้างวัดนี้สร้างเราก็เอาของวัดมาพูดได้แต่เดี๋ยวนี้วัดไม่ได้สร้างฮะ นะส่วนใหญ่เลยเนี่ยวัดไม่ได้สร้างเป็นคนที่ไปขออนุญาตวัดในการจัดสร้างฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีนะมีนักสร้างอยู่แล้วฮะถ้านักสร้างเขาประสานเรามาเนี่ยเขาบอกว่าให้ช่วยพูดถึงรุ่นนี้หน่อยนะมีวัตถุมงคลมีรูปมีเรื่องที่ให้พูดถึงเราพูดถึงได้แต่ถ้ารุ่นไหนเราเกิดเอามาเอามาภาพมานะครับเอารุ่นมาพูดถึงแล้วนะแล้วมีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับเขาจะต่อว่ามันเคยมีนะครับเอาพิมพ์ที่มาพูดเนี่ยนะเขาทำสองพิมพ์สามพิมพ์แต่อีพิมพ์เขาเลิกเขาเลิกไปแล้วเนี่ยเราไม่รู้เราเอามาพูดเนี่ย เขาก็แทนที่เขาจะชมเราเขาเขาจะด่าเราเขาจะว่าเราอีกนะครับมันเป็นความนะเป็นเป็นเรื่องแบบเนี้ยนั้น ผมถึงต้องต้องดูนะครับเนี่ยท่านถามมาเนี่ยถ้าท่านถามมาเนี่ยผมก็ต้องเอาไปดูก่อนแหละว่ารุ่นไหนที่เราพอจะคุยได้นะครับเราก็จะมาคุยให้ฟังแต่รุ่นไหนที่ที่เราคุยไม่ได้เนี่ยนะเราก็จะจะไม่เอามาคุยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นลบมากกว่าบวก ลบก็คือลบกับกับนะกับนักสร้างนั่นแหละนะนักสร้างเขาอาจจะไม่พอใจนะครับแล้วจริงๆเนี่ยนักสร้างทั่วไปเขาก็ไม่ได้พอใจอะไรกันหมดนะฮะนะเพราะว่านักสร้างบางคนเนี่ยเขาก็เขาก็บางบางหลายคนเนี่ยบางทีก็เกลียดขี้หน้าคนนู้นเกลียดขี้หน้าคนนี้นะใครเอาไปไปพูดใครเอาไปเขาก็ไม่ปลื้มนะฮะนะเราก็ไม่อยากจะไปไปยุ่งอะไรมากมายตรงนั้นนะครับเอาเป็นว่า นะผมถึงเน้นในเรื่องของนะเรื่องของประวัติเรื่องของวัตถุมงคลที่พอคุยได้นะตามนี้นะครับตามนี้นั้นเนี่ยอะไรที่มันเกินเลยไปนะผมไม่สามารถจะคุยได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะนะขออภัยด้วยแล้วกันนะสำหรับนะสำหรับตรงนี้นะครับ พูดถึงเรื่องนี้หน่อย นะครับพอดีว่าทาง ทางพระอาจารย์มหาต่อเนี่ย คณะหกวัดพระนารายณ์มหาราชจังหวัดนครราชสีมาท่านมีลูกศิษย์ที่วาด วาดภาพเนี่ยเหมือนมากและเก่งมาก นะรูปนะรูปวาดกับรูปถ่ายเนี่ย นะความ ความลึกซึ้งหรือความงดงามเนี่ย มันต่างกันนะ นะรูปวาดนะมันจะดูจะดูดีกว่ารูปที่รูปที่ถ่ายนะฮะเนี่ยรูปวาดนะ พระอาจารย์มหาต่อท่านก็พยายามให้ลูกศิษย์เนี่ยนะท่านเนี้ยที่มีฝีมือเนี่ยวาดนะวาดรูปแล้วก็นำไปถวายเกจิองค์นู้นองค์นี้นะ ที่นำไปถวายแล้วท่าน นะท่านเห็นแล้วเนี่ยก็ชื่นชอบนะหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะนั้นไปไปถวายแล้วมาวาดได้เหมือนมากเลยนะท่านถึงขนาดว่าเขาเขาบอกห้ามเจิมห้ามจานเนี่ยท่านยังนะท่านยังต้องลงเขียนเลยอะนะแล้วกลายเป็นการดราม่ากันด้วยนะครับนะบอกว่าเขาเขาไม่ให้ไม่ให้เจิมให้จานแต่หลวงพ่อบอกว่า มันต้องมันต้องครบต้องเขียนนะท่านก็เขียนลงเพราะภาพเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ให้คนใดคนหนึ่งไปบูชานะเขาจะเอาไว้ที่วัด นะท่านก็เขียนนะเซ็นลายเซ็นท่านแล้วก็เขียนเจิม นะแค่นั้นแหละดราม่าเกิดขึ้นเลยพอคนเห็นก็เอาเชียร์นะคือไปให้ท่านทำเจิมไปอะไรเงี้ยแต่รูปนั้นนะก็ไว้ที่วัดนะครับไม่ได้เอาไปไหนนะเหมือนกับเหมือนกับรูปที่วาดอีกรูปหนึ่งรูปนี้สวยเหมือนกันนะครับนะถวายให้กับ หลวงพ่อยอด โกสโลนะหลวงพ่อยอดเนี่ยเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ผมเคยได้ไปเห็นท่านและสัมผัสท่านหลวงพ่อยอดเนี่ย หน้าตาท่านนะท่านยิ้มตลอดเลย นะ พระเกจิเนี่ย ถ้าอายุยิ่งมากนะครับแล้วไม่ค่อยยิ้มเนี่ยจะดูดุ นะท่านสังเกตดิถ้าเกจิเนี่ยไม่ค่อยยิ้มเนี่ยนะครับเพราะอายุมากจะดูดุแต่ถ้ายิ้มเนี่ยโอ้โหเบิกบานเลยนะดูแล้วโอ้โหน่า เนี่ยอย่างหลวงหลวงพ่อยอดนี่ท่านยิ้มตลอดเลยนะองค์นี้นะหลวงพ่อยอด นะวัดตะคอฮะนะหลวงพ่อยอดวัดตะคอนี่ฮะ ภาพนี้เขาวาดเขาวาดแบบนะ อิริยาบถเอียงนะฮะเอียงข้าง นะ สวยเหมือนกันนะฮะนะสวยฮะนะวาดออกมาสวยนะครับพระครูพิพิธธรรมวิพัฒน์นะครับนะ ธรรมวิพัฒน์เนี่ยนะครับนะท่านเป็นรองเจ้าคณะอำเภอโนนไทย นะท่านเกิดเมื่อวันที่เก้าเมษายนพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามปีขานฮะ เกิดที่โนนไทยนะท่านเป็นชาวโนนไทยเลยนะครับนะนครราชสีมานะ นี่องค์นี้ก็ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดานะก็มีวิพิธีพุทธาเทวาวิเศษวัตถุมงคลก็ได้รับอาราธนานิมนต์ไปปลุกเสกบ่อยครั้งนะครับหลวงพ่อยอดชื่อท่านนะ ชื่อท่านมงคลนะครับนะแล้วองค์นี้จับตานะจับตาดูดีๆนะครับไม่แน่นะฮะนะเพราะว่าชื่อท่านเนี่ยเป็นมงคลแต่แต่พูดถึงเกจินครราชสีมาเนี่ย โคราชเนี่ย ก็ค่อนข้างจะเยอะนะฮะแต่แบบขึ้นแบบนะพลุแตกเนี่ย ยังยังไม่ถึงขนาดนั้นนะมีก็มีหลวงพ่อคูณนะครับแต่ว่า นะยุคนี้เนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับนะผมผมว่าหลวงพ่อยอดนี่ก็ก็น่าสนใจฮะนะน่าสนใจไม่แน่นะครับในอนาคตอาจจะมีนะอาจจะมีนักสร้างไปขอจัดสร้างวัตถุมงคลแล้วก็มีชื่อเสียงนะเป็นที่รู้จักขึ้นมามากมายอีกรูปหนึ่งก็ได้นะครับหลวงพ่อยอดนะนะหลวงพ่อยอดอยู่ที่นะวัดตะเคอ โนนไทยนครราชสีมานะครับท่านลองลองนะจด นะจดชื่อไว้ก่อนนะครับนะจดชื่อไว้ก่อนเดี๋ยวเรื่องของประวัติอะไรเนี่ยผมจะนำมาพูดคุยในรายการให้สำหรับหลวงพ่อยอดโกสโลพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของวัดตะเคอโนนไทยนะครับ คุณอุดมอาจารย์ครับวัตถุมงคลวัดเกาะแก้วกาญจนบุรีช่วงนี้กระแสแรงไหมครับโดยเฉพาะพญาเต่าเรือน นะพี่น้องตระกูลไลท์สวัสดีครับนี่พญาเต่าเรือนนะครับพญาเต่าเรือนยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยโอ้โห นะทุกเกจิเลยนะทำพญาเต่าเรือนนะครับตอนนี้พญาเต่าเรือนเริ่มนะเริ่มกระแสเริ่มแผ่วลงฮะ นะแผ่วลงแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณแรงขึ้นมานะแรงขึ้นมาแต่ว่าพอหลวงพ่อพัดแรงขึ้นมาเนี่ย พอเกจิหลวงพ่อพัดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเลยกลายเป็นว่าตอนนี้คนหันไปที่ ที่แนวพระเกจิเยอะมากขึ้น อ่ะก็เป็นเป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกนะฮะหลังจากที่ที่มีวัตถุมงคลที่เป็นแนวอย่างอื่นเนี่ย นะเยอะ พอตอนหลังเนี่ยกลับมาเป็นแนวเกจิมากขึ้นแนวเกจิแนวเกจิยังไงฮะนะผมอธิบายให้ชัดแบบนี้นะครับนะวัตถุมงคลเนี่ยเขามีหลากหลายนะมีหลากหลายที่ทำออกมานะครับเกจิเนี่ย นะบางที่เขาก็ทำเป็นรูปนะเป็นรูปท่านนะไม่ว่าจะเป็นหน้าเต็มนะครึ่งองค์หันข้างนะเต็มองค์หรือยืนนะครับก็มีลักษณะแบบนี้ นะที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้รับความนิยมแต่ก็ไม่ได้หวือหวาเท่าที่ควรที่มีที่มีเปิดจองแล้วบูชาแล้วคนสนใจมากๆเนี่ยครับในระดับที่เรียกว่าเม็ดเงินมหาศาลอยู่เหมือนกันก็มีหลวงพ่อคูณนะ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธเนี่ยน่าถ้าทำทำเหรียญนะเหรียญรูปเหมือนของท่านออกมาแล้วเนี่ยเม็ดเงินจะจะมหาศาลสำหรับที่คนที่เปิดนะเปิดจองนะครับนะถ้ายุคนี้ก็ไม่มีใครเกินนะฮะ นะหลายคนตกใจเหมือนกันว่าเม็ดเงินจะมหาศาลขนาดนี้นะครับสำหรับหลวงพ่อพัดนะ นะหลวงพ่อพัดที่เป็นรูปนะรูปท่านเนี่ย ซึ่งซึ่งถ้าพูดถึงนะพูดถึงในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าย้อนลงไปอีกสักหน่อยเนี่ยผมว่ายากมากเลยนะฮะ ยากมากเลยถ้าย้อนไปแล้วก็จะได้เม็ดเงินขนาดขนาดที่หลวงพ่อพัดนะเป็นอยู่ตอนเนี้ยนะครับน่ายากมากเพราะว่าคนเนี่ย ให้ความสนใจเกจิเนี่ยนะครับ กว่าจะให้ความสนใจเนี่ย ต้องใช้เวลานานมากฮะ ใช้เวลานานมากเลย อย่างหลวงพ่อคูณเนี่ยใช้เวลานานมาก หลวงพ่อคูณมีวัตถุมงคลออกมาเนี่ยนะครับถ้าจะบอกกันเนี่ยนะครับแล้วย้ำในสื่อบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยหลวงพ่อคูณเนี่ยเยอะมากอย่างหลวงพ่อพัดเองท่านท่านขึ้นมาก็ไม่ได้ย้ำในสื่อบ่อยนะครับใช้เวลาไม่กี่ปีผมว่าถ้าเป็นนักมวยเนี่ย ถ้าเป็นนักมวยนะครับนะหลวงพ่อคูณเนี่ยนะถ้าเทียบเปรียบกันนะฮะเปรียบนะการสร้างวัตถุมงคลเหมือนเหมือนเหมือนมวยเนี่ยนะครับนะเหมือนมวย หลวงพ่อคูณเนี่ยก็เหมือนกับนักมวยที่ที่ต่อยชิงแชมป์มาตลอดฮะนะชิงแชมป์มาตลอดแล้วก็ใช้เวลานานฝ่าจะขึ้นนะชิงแชมป์แล้วก็ ป้องกันแชมป์ยาวนานแต่หลวงพ่อพัดเนี่ยเหมือนแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ฮะ นะต่อยสามครั้งชิงแชมป์เลยฮะ นะเป็นประมาณนั้นถ้าถ้าจะเห็นภาพนะครับนะต่อยสามครั้งชิงแชมป์เลยนะเป็นแชมป์โลกเลยเพราะว่าใช้เวลาเร็วมากนะใช้เวลาเร็วมากเพียงไม่กี่ปีเนี่ยหลวงพ่อพัดสามารถจะทะจะโอ้โหเป็นที่ต้องการของผู้คนนะเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะครับนะเป็นเรื่องที่ นะเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าเป็นปรากฏการณ์นะฮะนะต้องบอกเป็นปรากฏการณ์เพราะว่าเป็นอะไรที่ยากมากฮะ ผมอยู่วงการพระมานานเนี่ยผมรู้ดีว่าเกจิที่สร้างวัตถุมงคลใหม่เนี่ยนะครับที่จะขึ้นมาเนี่ยมีคนทำอยู่ไม่ไม่เท่าไหร่นะฮะส่วนใหญ่ที่เขาจะกล้าทำเนี่ยจะกล้าสร้างเนี่ย เขาต้องดูว่า ความสนใจของผู้คนเนี่ยมากมายขนาดไหนนะที่เขากล้าสร้างสมัยเมื่อก่อนถ้าคนที่จะกล้าสร้างนะครับถ้าเป็นเกจิเนี่ยถ้าเขาจะสร้างวัตถุมงคลจะต้องเป็นหลวงพ่อทวด อันนี้สร้างเยอะและเม็ดเงินโอเคได้ นะสมเด็จโตนะครับโอเคได้เม็ดเงินได้ นะครับหลวงพ่อเงินโอเคได้เม็ดเงินได้ ถ้าเป็นถ้าเป็นพระ นะพระพุทธรูปก็มีหลวงพ่อโสธรนะเป็นเม็ดเงินได้แล้วก็มีนะพระพุทธชินราชเป็นเม็ดเงินได้ และถ้าเป็นเกจิเนี่ยระดับแนวหน้าเลยที่เป็นเงินได้เพราะคนรู้จักกันเยอะมากแล้วถ้าเปิดออกมาคนจะจองทันทีก็คือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธอันนั้นน่ะแน่นอน แต่พอมาถึงยุคนี้เนี่ยไม่มีใครคาดคิดนะ ไม่มีใครคาดคิดว่าที่ขึ้นมาแบบต่อยสามครั้งชิงแชมป์โลกเนี่ยจะเป็นหลวงพ่อพัดฮะ นะหลวงพ่อพัดเนี่ยนะโดดเด่นมากที่สุดในวินาทีนี้นะครับ แล้วเม็ดเงินเนี่ยผมผมคิดว่ามหาศาลฮะ นะมหาศาลถ้าพูดถึงพระใหม่ในเวลานี้นะครับไม่มีใครเทียบหลวงพ่อพัดได้แล้วนะ ในขบวนการสร้างพระใหม่เนี่ย นะยุคนี้นะครับ นะทำให้หลายที่เนี่ย นะเกิดการชะงักงันขึ้นได้ทุกอย่างเลยฮะ ชะงักงันอะไรบ้างฮะ ชะงักงันเรื่องโรงงานนะชะงักงันเรื่องโลหะที่จะทำ นะครับนะนี่คือปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นนะครับท่านเชื่อไหมว่าโลหะจะขาดตลาดนะสำหรับการจะมาปั๊มวัตถุมงคลน่ะนะมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในในเรื่องแบบนี้นะครับนี่ก็คือปรากฏการณ์ผมว่า วินาทีเนี้ยยังมองไม่ออกว่าใครจะมาต่อจากหลวงพ่อพัดอันนี้ยังมองไม่ออกนะที่มาเป็นลักษณะแบบเนี้ยขึ้นมาแบบเนี้ย ยังนึกไม่ออกว่าจะมีองค์ไหนมาแทนแต่ตอนเนี้ยต้องยังไงก็ต้องหลวงหลวงพ่อพัดนะครับวินาทีนี้นะครับ นะเพราะว่า คนเนี่ยเริ่มเริ่มรู้จักมากขึ้นแล้วนะครับแล้วก็นะแผ่กระจายไปทั่วแล้วเนี่ยนะครับ ผมบอกว่า มันมีปรากฏการณ์มาจากสื่อออนไลน์เนี่ย เป็นปรากฏการณ์สำคัญนะ เป็นปรากฏการณ์สำคัญทุกวันนี้เนี่ยท่านจะเห็นนะฮะว่าสื่อออนไลน์เนี่ยเป็นอะไรที่ได้ผลมากที่สุด นะได้ผลแล้วเข้าถึงผู้คนได้ ได้ใกล้ชิดที่สุดนะ ใกล้ชิดยังไงอย่างอย่างท่านดูรายการผมเนี่ย ท่านนั่งดูที่หน้าจอเนี่ยเห็นผมเนี่ย นะมันใกล้ชิดที่สุดแล้วนะแล้วถ้าใกล้ชิดที่สุดเนี่ยสามารถที่จะนะสามารถที่จะปูแล้วให้เห็นกันได้หมดเนี่ย ตรงนั้น พอคนเห็นแล้วดูเนี่ยแล้วศรัทธานะความศรัทธาเนี่ยก็จะยิ่งอยากจะได้ฮะอยากจะได้วัตถุมงคลแล้ววัตถุมงคลเนี่ยถ้าไปดูย้อนไปดูอ่ะของเก่าๆนะฮะก็ไม่ ไม่ได้ดึงดึงดูดเพราะเพิ่งมารู้จักอ่ะเพิ่งมารู้จักงั้นก็ต้องเดินหน้าอย่างเดียวคือถ้ามีของใหม่สร้างออกมาก็จะบูชาของใหม่สั่งจองของใหม่ก็เลยนะก็เลยเป็นที่มาของความศรัทธาที่ ที่มีการสั่งจองกันวัตถุมงคลกันอย่างมโหฬารนะฮะแล้วมันเข้ากันเข้าเข้าจังหวะกันทั้งหมดเลย เข้าจังหวะกันทั้งหมดก็คือว่าสื่อทันสมัย นะระบบการจองเปลี่ยน นะเป็นระบบการลุ้นนะมันเปลี่ยน นะเม็ดเงินเลยนะเลยมาค่อนข้างได้ได้เยอะนะครับระบบการจองเปลี่ยนก็คือว่าเมื่อก่อนเขาจองกันทีละองค์สององค์ฮะ นะจองทีละองค์สององค์ทีละองค์สององค์แล้วจองผ่านทาง นะผ่านทางศูนย์พระเดี๋ยวนี้จองผ่าน ผ่านคนไหนก็ได้ที่เขามียอดแล้วเขาจองกันทีเขาไม่ได้จองแค่องค์สององค์เพราะว่ามันเป็นแบบลุ้น นะเป็นแบบลุ้นเนี่ยก็ต้องยกลัง นะยกลังนะถ้าใครไม่ยกลังก็ยังจองไม่ได้ เพราะว่า นะเพราะว่าเขาต้องให้กับคนที่ยกลังไปก่อนฮะนะครับถ้าถ้าผ่านมาจากจากนักสร้างฮะถ้านักสร้างเขาเปิดออกมาเนี่ย ถ้าใครจะจองกับนักสร้างเลยบอกจองทีละองค์สององค์เขานักสร้างเขาก็ไม่เขาก็ไม่รับของนะฮะมาจององค์สององค์เขาก็ไม่รับนะฮะมันเป็นเบี้ยวแรกหัวแตกเขาก็ปล่อยให้กับให้กับคนที่จองยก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 และคนที่จองยกเนี่ยก็จะไปแยกอีกทีนะไปแยกอีกทีนะและไอ้คนที่ไปแยกมันมันจะไปเป็นแบบ มันจะไปเป็นแบบแบบทอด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 นะฮะ นะเหมือนเหมือนกับนะเหมือนกับการ การไปรับซื้อนะรับซื้อข้าวอ่ะนะมันมันขายแล้วมันก็จะเป็นทอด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 นะฮะเนี่ยเหมือนกันฮะมันจะเป็นทอดมาจากมาจากนักสร้างนะสู่หัวนะหัวศูนย์ที่จะไปกระจายฮะนะสู่หัวศูนย์ที่ไปกระจายแต่จริงๆเนี่ยก่อนจะมาถึงหัวศูนย์เนี่ย มันมีคนขั้นอยู่อีกหนึ่งขั้นนะฮะนะท่านไปดูเถอะนะมันไม่ใช่ออกมาจากนักสร้างโดยตรงนะครับไม่ใช่โดยตรงมาถึงศูนย์นะฮะ มันมาจากนักสร้างเสร็จเนี่ยมันมาอีกขั้นหนึ่งนะฮะ มันมาอีกขั้นหนึ่งคนที่ถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนเขาเรียกว่าคนเดินพระ นะคนเดินพระก่อนจะมาถึงศูนย์เนี่ยมันจะมีคนขั้นอยู่อีกทีเพราะว่าไอ้ไอ้ศูนย์พระเองเนี่ยนะหลายๆศูนย์ก็ไม่ได้ไม่ได้ปะทะกับคนสร้างโดยตรงมันจะมีคนรับผิดชอบอยู่นะเมื่อมีคนรับผิดชอบเนี่ยอันเนี้ยขั้นที่สอง นะครับขั้นที่สองนะครับ นะแล้วก็มาขั้นที่สามก็คือศูนย์พระนะหัวศูนย์นะบางทีหัวศูนย์เนี่ยกับศูนย์พระก็ก็คนละคนอีกนะครับนะหัวศูนย์กับศูนย์พระก็คนละคนหัวศูนย์นะครับก็ไปอีกคนหนึ่งนะแล้วก็จ่ายมาที่ศูนย์พระพอศูนย์พระถึงจะมาที่นะถึงจะมาที่คน นะคนที่จะจะบูชาเนี่ยขั้นตอนการจะมาของวัตถุมงคลเนี่ยมันผ่านหลายขั้นตอนฮะ มันหลายมันหลายขั้นตอนท่านหลายขั้นตอนเนี่ยถ้าคุณทำแล้วคุณไม่ได้อะไรเนี่ยเขาคงไม่ทำอะฮะเขาก็คงต้องได้นะจากนู่นมากี่เปอร์เซ็นต์นะจากนู่นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาเหลือเท่าไหร่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาเหลือเท่าไหร่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาเหลือเมื่อไหร่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมาเหลืออะไรตอนนี้มาเหลือไปบวกกันเองครับนะตอนหลังเนี่ยพอจบแล้วก็ต้องไปบวกกันเองอ่ะใครอยากจะขายก็ไปบวกราคากันเอาเองเพราะว่าตัวเองไม่มีเปอร์เซ็นต์ที่ได้ก็ไปบวกกันเองฮะ นี่คือเส้นทางของการมาของพระใหม่มันก็จะเป็นลักษณะมาอย่างเนี้ย นะครับ นะ ก็ปัจจุบันนะครับ มันก็เลยนะก็เลยเห็นน่าเห็นช่องทางฮะ นะถ้าผมอยากจะไปขายพระเก่าเนี่ยนะครับ นะถ้าผมอยากจะไปขายพระเก่านะมีต้นทุนทางสังคมมากอยากไปขายพระเก่าตอนนี้พระใหม่เม็ดเงินได้ดีกว่าพระเก่าอีกนะ ได้ดีกว่าพระเก่าอีกนะพระเก่าเอาง่ายๆนะถ้าจะขายองค์ละสองแสนสามแสนนะ สองแสนสามแสนขายองค์ละสองแสนสามแสนนะโอ้ธรรมดาแล้วฮะเดี๋ยวนี้ นะเดี๋ยวนี้ธรรมดาถ้าเขามีนะเขามี power อะไรแบบนั้นนะครับเขาก็บอกธรรมดาไม่เอาดีกว่านะครับถ้าไปนะทำพระใหม่เนี่ยนะครับโอ้เม็ดเงินนะได้เป็นหลักล้านหรืออะไรแบบนี้ผมว่าตรงนั้นเนี่ยมันมันจะมันจะชัดกว่าเดี๋ยวนี้นะครับนั้นเนี่ยคนสร้างพระเนี่ยก็เลยเปลี่ยนยุคฮะ เปลี่ยนยุคนะเข้าสู่นะเข้าสู่คนนะคนสร้างพระหลากหลายจริงๆเข้ามาในยุคปัจจุบันนะฮะสร้างพระหลากหลายแล้วคนที่เข้ามาสร้างพระเนี่ยหลากหลายอาชีพที่เข้ามาสู่การเป็นนักสร้างไม่ใช่เป็นนักสร้างแบบสมัยเมื่อก่อนนะนักสร้างสมัยเมื่อก่อนถามว่าผมรู้จักไหมผมเนี่ยรู้จักแทบทุกคนเลยที่เคยเป็นนักสร้างสมัยก่อนตอนนี้เนี่ยล้มหายตายจากกันไปเยอะและเลิกไปทำเลิกทำก็มีนะฮะ นักสร้างสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะคุ้นเคยกับวัดฮะ นะคุ้นคุ้นเคยกับวัดแล้วทำโดยไม่ได้ยังไม่ได้อะไรฮะ นะไปขออนุญาตจัดสร้างเนี่ยคนสมัยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับที่เขาสร้างสร้างพระเนี่ยท่านไปดูอะสมัยโบราณเนี่ยนะเก่าๆเนี่ยนะพระที่เขาบอกกันเนี่ยเขาบอกทำไมไม่เอาพระที่วัดสร้างนะผมถามหน่อยอะนะท่านท่านรู้ไหมว่าวัดไหนสร้างพระมั่งสมัยเก่าอะ น้อยมากนะครับไม่ใช่วัดสร้างนะพระที่คุณเล่นอยู่ทุกวันเนี่ยไม่ได้พระสร้างนะฮะเป็นคนที่เขาเป็นลูกศิษย์วัดเนี่ยเขาสร้างสร้างให้พระนั้นเนี่ย แล้วเขาออกในนามวัดก็เลยเป็นวัดสร้างวัดสร้างแต่หารู้ไหมว่าคนสร้างเนี่ย ก็เป็นลูกศิษย์วัดอยู่ในวัดนั่นแหละแล้วเป็นคนที่ประสานกับวัดเป็นคนสร้างนะครับทั่วไปเนี่ยวัดเนี่ยนะเกจิท่านปลุกเสกอย่างเดียวท่านไม่มีเงินไปลงทุนวัดไม่มีเงินไปจ้างนะขั้นตอนการทำพระไม่ใช่ง่ายสมัยเมื่อก่อนเนี่ยพระท่านก็ไม่มีนะจะมีบางองค์รุ่นเก่าๆมีนะครับที่ท่านเล่นแร่แปรธาตุเองเนี่ย นะครับนะบางองค์เนี่ยเขาไปเก็บนะอย่างไปเก็บแร่มานะเก็บแร่มาแล้วก็มาทำแร่บางไผ่อย่างเนี้ยอย่างอย่างเนี้ยพระทำเองแต่ถ้า แต่ถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนเนี่ยยิ่งเกจิสายปฏิบัติด้วยนะสายพระป่าเนี่ยลูกศิษย์ทำถวายทั้งนั้นฮะ ลูกศิษย์ทำไปถวายท่านแล้วให้ท่านแจกท่านไม่ได้สร้างวัดไม่ได้สร้างนั้นท่านอย่าไปเข้าใจผิดว่าโอ้วัดสร้างวัดสร้างวัดไม่ได้สร้างลูกศิษย์สร้างไปถวายแล้วก็แจกออกมานั่นน่ะทั้งนั้นแหละมันเป็นอย่างนั้นทั้งนั้นนะเมื่อก่อนนักสร้างเขาก็สนิทสนมกับวัดนะแล้วก็ทำให้วัดโดยไม่คิดอะไรมันมีสมัยเมื่อก่อนเป็นอย่างนั้นนะทำให้วัดแล้วส่วนหนึ่งก็เก็บไว้นะเก็บไว้บูชาบ้างอะไรบ้างแต่ต่อมาเนี่ยพอเก็บไว้ปุ๊บมันมีคนถามอยากได้อยากได้ก็ปล่อยออกไปปล่อยออกไปมันก็เลยเป็นอาชีพการสร้างพระ ต่อมาไงฮะ นะคือถวายวัดแต่ส่วนใครที่จะเอามาเอาต่อก็มาเอาไปได้นะก็เลยกลายเป็นการสร้างนะส่วนหนึ่งถวายวัดส่วนส่วนหนึ่งก็จำหน่ายเองนะครับก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้ทำอย่างนี้นะที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนี้กันนะก็ทำกันอย่างนี้มาตลอดนะบางที่ บางที่เนี่ยเขาจะทำในลักษณะไหนฮะในลักษณะที่ นะในลักษณะที่ถ้าวัดเนี่ยคนเข้ากันได้ไปเยอะๆเนี่ยนะฮะนะมีลูกศิษย์ลูกหาไปเยอะเนี่ยก็ใช้วิธีว่านะให้วัดเนี่ยจำหน่าย แล้วก็นะจะหักเปอร์เซ็นต์หรือหักอะไรออกมานั่นก็จะเป็นอีกในอีกในหนึ่งแต่ถ้าวัดจนแล้วคนไม่เข้าเขาก็จะใช้วิธีการว่าเอามาให้ศูนย์เนี่ยเป็นคนจำหน่ายแล้วพอได้เงินแล้วค่อยไปถวายนะส่วนส่วนหนึ่งก็ไปถวายวัดมันก็จะเป็นอย่างนั้นอันนี้คือระบบการสร้างพระแต่ในปัจจุบันนะไปปัจจุบันเนี่ยการสร้างพระเริ่มเปลี่ยน นะเริ่มเปลี่ยนระบบตั้งแต่จตุคามรามเทพเนี่ยเราจะเห็นว่าการสร้างพระมันเปลี่ยนระบบออกมาจตุคามเนี่ยสมัยเมื่อก่อนนะสมัยเมื่อก่อนการสร้างพระเขาก็ต้องเปิดนะเปิดเปิดจองตามศูนย์พระแต่เขาต้องลงทุนไปก่อนฮะเพราะอะไรมันใช้เวลานะมันใช้เวลาฝ่าศูนย์พระจะส่งเงินกลับมาเนี่ยพระจะต้องจะต้องทำก่อนฮะก็คือคนสร้างเนี่ยจะต้องลงทุนนะพอลงทุนเนี่ยนะครับนะลงทุนนะทั้งแบบทั้งอะไรลงทุนแล้วก็เอาเงินไปวางมัดจำโรงงานนะครับแล้วก็ทำนะแล้วก็ทำโบชัวทำโบชัวก็ต้องฟักเงินตัวเองไปพิมพ์โบชัวพิมพ์ใบแจกแล้วก็มีจำนวนพระต้องไปเช็คกับโรงงานว่าทำได้กี่องค์องค์หนึ่งนะ ทำได้กี่องค์กี่วันจะเสร็จนะเสร็จเมื่อไหร่จะเข้าเสกเขาก็มีกำหนดการอย่างนั้นนะฮะก็ได้มีการเช็คอะไรกันเรียบร้อยนั้นเปิดจองไปเขาก็กำหนดวันได้นะกำหนดวันชัดเจนเพราะเขาเช็คหมดแล้วกำหนดวันชัดเจนคือเปิดจองกี่วันเปิดจองสองเดือนนะสองเดือนพระโรงงานทำเสร็จเมื่อไหร่ทำเสร็จกำหนดวันเสกได้เลยนะสองเดือนกำหนดวันเสกเสกวันไหนนะคนจองก็รู้ทันทีว่าพระจะได้วันไหนเสกวันไหนอะไรยังไง พอมาถึงในยุคปัจจุบันมันมีปัญหานะมันมีปัญหาเพราะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นมันไม่ได้ลงทุนเองก็คือว่าเปิดพิมพ์ออกมาเปิดมาแล้วเปิดจองพอเปิดจองเนี่ยเงินมันไหลนะพอเงินมันไหลเข้ามาก็เอาเงินตรงเนี้ยไปทำพระ อันนี้คือปัจจุบันนะพอเงินไหลเข้ามาก็เอาเงินตรงเนี้ยไปทำพระ นะแต่ว่าระบบการทำเดี๋ยวนี้มันก็เปลี่ยนอีกมันไม่ได้เป็นระบบจองแบบเป็นเนื้อทองคำกี่องค์ไอ้นู่นกี่องค์นี่เขาเป็นระบบลุ้นนะลุ้นก็คือทุกลุ้นเนี่ยสองร้อยบาทนะสองร้อยบาทสามร้อยบาททุกลุ้นนั้นคนอยากจะได้ลุ้นเนี่ย นะหนึ่งกล่องเขาก็ต้องเช่าเยอะเช่าหนึ่งกล่องนะ เพราะว่าหนึ่งกล่องอาจจะมีพิเศษมีอะไรที่แถมให้เขาก็เช่าเป็นนะยกกล่องคือร้อยองค์ยกกล่องร้อยองค์ยกกล่องร้อยองค์ฉะนั้นเนี่ยคนที่ต้องการเนี่ย รุ่นเนี้ยถ้าคนสร้างมี power หรืออะไรยังไงเนี่ยนะครับคนที่ต้องการมันจะเยอะมากแต่ว่าคนสร้างก็ไม่รู้นะครับว่ายอดจะทะลักหรือไม่ทะลักนะเปิดออกมาก่อนฮะพอเปิดออกมาปุ๊บยอดทะลักเข้ามา ก็ต้องทีนี้แหละจะต้องหาวิธีแล้วล่ะว่าจะจะทำยังไงนะเมื่อยอดทะลักเข้ามาเนี่ยจะทำยังไงนะครับไปนะเอาพิมพ์ไปให้โรงงานแล้วคำนวณกันว่ากี่วันนะกี่วันจะทำหมดกี่วันจะทำเสร็จมันก็จะเป็นในลักษณะอย่างอย่างนั้นที่จะออกมานะครับน่าจะเป็นในลักษณะอย่างนั้นดังนั้นเนี่ยระบบมันก็ต้องเปลี่ยนไปในปัจจุบันนะระบบการจองระบบอะไรมันก็เปลี่ยนไปฉะนั้นเนี่ย ก็ท่านก็ต้องต้องทำใจนะครับการรอคอยนะท่านก็ต้องรอนะครับว่าเมื่อไหร่พระจะเสร็จเมื่อไหร่พระจะออกนะครับท่านก็ต้องรอนะฮะนะมันอยู่อย่างนั้นเพราะว่ามันไม่เหมือนสมัยก่อนที่เขากำหนดชัดเจนไอ้นั่นเขาคำนวณเรียบร้อยแล้วมันกำหนดชัดเจนออกมาแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยความชัดเจนเนี่ยมันมันต้องรอนะมันต้องรอความความชัดเจนอีกทีเขาก็จะทยอยออกนะบอกมาเป็นระยะระยะนะตอนนี้เนี่ยถ้าจะทำได้นะถ้าจะให้เห็นเนี่ยจริงๆอ่ะคนสร้างเนี่ยจะต้องอธิบายออกมานะครับว่าเมื่อไหร่จะจะทำอะไรนะฮะอันเนี้ยเขาจะได้รับรู้เอานะวาระแรกเดี๋ยวจะไปเสกก่อนนะเสกก่อนวาระแรกนะแล้วจะเสก อีกเมื่อไหร่เสกวาระสองเสกวาระสามนะเสกเสร็จรับเมื่อไหร่อันเนี้ยก็จะเป็นขั้นตอนที่ต้องต้องบอกคนคนที่เขาจองนะฮะนะบอกให้มันชัดเจนแล้วตอนเนี้ย สิ่งที่ต้องชัดเจนลงไปก็คือจำนวนการจัดสร้างนะต่อไปก็ต้องชัดเจนนะครับว่าคุณสร้างเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วก็ออกมานะครับเปิดจองนะครับอย่างนี้นะมันก็จะได้จะได้เข้าใจกันได้ทั้งหมดแล้วก็จะไม่มีปัญหานะฮะ อาจารย์ครับมีเจ้าสัวสมัย มีการสร้างพระใหม่ๆน่าเก็บมีไหมครับนะเจ้าสัวฮะนะพระพิมพ์เจ้าสัวสมัยหนึ่งเนี่ยยุคหนึ่งสมัยหนึ่งนี่แรงมากนะนะใครก็ทำหมดเลยพิมพ์เจ้าสัวพิมพ์เจ้าสัวเนี่ยนะครับจริงๆแล้ว แหล่งที่มาก็คือวัดกลางบางแก้ว ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะพิมพ์เจ้าสัวนะฮะนะพิมพ์เจ้าสัวจริงๆก็เป็นพิมพ์ซุ้มกับซุ้มกระจัง นะสมัยเมื่อก่อนโบราณเขาเรียกพิมพ์ซุ้มซุ้มกระจังนะตอนหลังเขามาเรียกเจ้าสัวเพราะว่าคนที่นำไปบูชาแล้วกลายเป็นเจ้าสัวจริงๆเขาเป็นเจ้าสัวอยู่แล้วฮะ <laughs> เป็นเจ้าสัวอยู่แล้วนะครับที่เขาไปบูชาเนี่ยเป็นเจ้าสัวอยู่แล้วแล้วเขาก็นะทำแล้วดีขึ้นเขาก็เป็นเจ้าสัวเลยเรียกเรียกเรียกกันต่อมาว่าพิมพ์เจ้าสัว จริงๆอ่ะเป็นพิมพ์ซุ้มกระจังนะแบบพิมพ์เจ้าสัวเนี่ย เขาก็ นะเขาก็ทำกันนะฮะเพราะว่าของเก่ามันหายากของหลวงปู่บุญแพงนะ นะเป็นของวัดกลางบางแก้วเนี่ยนะแพงนะครับถ้าใครอยากจะเห็นองค์ใหญ่ๆไปดูที่วัดกลางบางแก้วพิมพ์โอ้โหเขาทำองค์เริ่มเทิมนะไปดูได้ที่นั่น